อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือ คำตอบ สอง โดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ปุจฉาวิสัชนา หัวข้อเพื่อน คำถาม ผมมีเรื่องกับเพื่อนวัยรุ่น ผมรู้ว่าเขาแค้นผม ผมควรแก้อย่างไรดีครับ เจอหน้าหรือคุยทางเฟซบุ๊กก็ไม่ได้ มันจะเป็นการรื้อฟื้นเรื่องราว พระอาจารย์ช่วยแนะนำวิธีการตัดเวรให้ผมหน่อยนะครับ ตอบ คุณควรหาโอกาสปรับความเข้าใจกับเขา หากคุณทำอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ควรขอโทษเขา หากคุณไม่รู้ว่าเขาขุ่นข้องหมองใจคุณเรื่องอะไร ก็ควรสอบถามเขาว่าสาเหตุคืออะไร ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าเขาพร้อมจะคุยกับคุณหรือไม่ ก็ลองไหว้วานเพื่อนหรือคนที่เขานับถือ ช่วยเป็นสื่อกลางในการพบปะกันระหว่างคุณกับเขา อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณ ขอให้พยายามก่อน หากคุณพยายามเต็มที่แล้ว เขายังไม่พร้อมจะคุยกับคุณ ก็ต้องปล่อยให้เวลาล่วงเลยสักระยะหนึ่ง แล้วค่อยหาโอกาสปรับความเข้าใจกับเขา คำถาม หนูมีเรื่องอยากเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ อาจยาวสักนิดขออภัยด้วยค่ะ หนูกับเพื่อนอีกสองคนต้องทำงานกลุ่มร่วมกัน เพื่อรายงานหน้าชั้นเรียน หนูเครียดและจริงจังกว่าเพื่อนอีกสองคนในกลุ่ม เพราะรู้ว่าสติปัญญาตัวเองด้อยที่สุด หนูมาเรียนด้านวรรณกรรมในต่างประเทศ ภาษาของหนูยังด้อยอยู่มาก กลัวว่าจะสอบไม่ผ่าน ก็เลยอยากเตรียมตัวและทำให้ดีที่สุด แม้ว่าการรายงานหน้าห้องจะไม่มีผลต่อคะแนน แต่หนูก็กังวลมาก งานทุกอย่างเป็นหนูกับเพื่อนอีกคนช่วยกันทำ ช่วยกันหาข้อมูล แม้จะแบ่งงานเป็นระบบแล้ว แต่เพื่อนอีกคนไม่ช่วยทำอะไรเลย งานส่วนของเขาก็เป็นหนูกับเพื่อนช่วยกันรับผิดชอบทำให้ ทั้งเขียนให้ ทำสไลด์ให้ แล้วก็เอาไปให้เขาเตรียมตัวก่อนรายงาน พอถึงวันรายงานเขาก็ไม่เตรียมตัว อยากขออาจารย์เลื่อนวัน แต่อาจารย์ไม่อนุญาตเพราะไม่อยากให้กระทบกลุ่มอื่น แต่สุดท้ายเขาก็รายงานได้ เพราะว่าส่วนที่เขารายงาน แค่อ่านตามสไลด์ที่หนูกับเพื่อนเตรียมมา ภาษาเขาดีมากเพราะเขาอยู่ในในประเทศเจ้าของภาษา ใช้ภาษานี้คุยกับครอบครัวอยู่แล้ว เราสามคนผ่านไปด้วยดี อาจารย์ก็พอใจ แม้ว่าตัวเพื่อนคนนั้นรู้สึกว่าเขาพูดไม่ดี แต่หนูกับเพื่อนก็ปลอบว่าเขาพูดดีแล้ว อาจารย์เข้าใจพวกเราว่าเป็นต่างชาติทำได้แค่นี้ก็พอใจแล้ว เมื่อถึงเวลาที่ต้องส่งรายงานเป็นรูปเล่ม หนูกับเพื่อนอีกคนทำเรื่องอื่นไม่ได้ทำเรื่องที่รายงานหน้าชั้นเรียน แต่เพื่อนคนที่ไม่ช่วยงานเขารับกับหนูและเพื่อนว่า เขาเอาสิ่งที่หนูและเพื่อนคิดและหาข้อมูลนั้น มารวบรวมเป็นรายงานของตัวเองส่งอาจารย์ไป หนูก็คิดไว้ก่อนแล้วว่าเขาคงทำแบบนั้น เพราะตลอดเวลาที่อาจารย์มอบหมายงานให้ทำ เขาไม่ได้กระตือรือร้นเลย เขาเพิ่งทำก่อนส่งหนึ่งคืน วิชาอื่นๆก็เป็นแบบนี้ ภาษาของเขาดีมากไม่ต้องใช้เวลาทำงานนานเหมือนคนอื่น เรียนวิชาไหนก็สบายกว่าทุกคน วันนี้คะแนนออก หนูกับเพื่อนอีกคนได้คะแนนเท่ากัน แต่เขาได้คะแนนมากกว่า แม้จะต่างกันแค่สองคะแนน แต่หนูก็เสียใจเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรเลย รู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม เพื่อนก็ปลอบว่าทำไมต้องให้คนอื่นเอาเปรียบ แต่หนูก็ไม่รู้จะตอบเพื่อนว่าอะไร เพราะเขาก็มาบอกวันที่ส่งงานว่าเอาความคิดของหนูกับเพื่อนไปใช้ เขาไม่ช่วยทำงานแต่ต้น หนูก็ไม่กล้าว่า หนูผิดใช่ไหมคะที่ยังเสียใจอยู่และคิดแบบนั้น เพราะในเมื่อเราไม่ว่าเพื่อนที่ไม่ช่วยทำงานแต่ต้น ไม่บอกเพื่อนว่าไม่ให้เอาข้อมูลไปใช้ ก็เท่ากับเรายอมเขาเอง แล้วจะเสียใจทำไม อาจารย์ที่ให้คะแนนก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ทำเองเลย ทั้งรายงานหน้าห้องกับรายงานเล่ม ได้แต่พยายามปลงและปลอบตัวเองว่า แค่ผ่านก็พอแล้ว สิ่งที่ได้ก็คือภูมิใจในสิ่งที่เราทำก็พอ คนอื่นก็ช่างเขา เพราะเรียนจบต่างคนก็ต่างกลับประเทศมีชีวิตของตัวเอง หนูคิดถูกไหมคะ พระอาจารย์มีความเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ ตอบ เพื่อนของคุณคนนั้นทำไม่ถูก แต่คุณก็ไม่ควรทุกข์ ในเมื่อคุณเองก็ไม่ได้คะแนนน้อยกว่าที่คุณสมควรได้ ที่กลายเป็นปัญหาขึ้นมาก็เพราะว่าเพื่อนของคุณได้คะแนนมากกว่าคุณ ถ้าเพื่อนของคุณได้คะแนนน้อยกว่าคุณ คุณคงไม่ทุกข์ และไม่รู้สึกเสียใจที่เขาเอาผลงานของคุณไปเสนอเป็นของตัว ถ้าคุณไม่นึกเปรียบเทียบกับเขา คุณก็คงไม่ทุกข์ ต้นตอของปัญหาจึงอยู่ที่มุมมองหรือการเปรียบเทียบของคุณ ถึงแม้คะแนนที่คุณได้จะมาก แต่พอคุณเปรียบเทียบกับคะแนนของเพื่อน คุณจะรู้สึกว่าคุณได้คะแนนน้อย และเกิดความเสียใจขึ้นมาทันที มุมมองอย่างนี้จะไม่ทำให้คุณมีความสุขเลย ไม่ว่าคุณได้สิ่งดีๆมาเท่าใดก็ยังทุกข์อยู่นั่นเอง เมื่อรู้ว่าคนอื่นได้มากกว่าคุณ คุณจะไม่พอใจในสิ่งที่มี หรือยินดีในสิ่งที่ได้ ไม่ว่าของเหล่านั้นจะดีแค่ไหนมากเพียงใด หากยังชอบเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา อันที่จริงคุณจะไม่ทุกข์มากเท่านี้ หากใจไม่ปักตรึงอยู่กับความคิดที่ว่า เขาไม่ควรได้คะแนนมากกว่าคุณ ในเมื่อเขาไม่ได้ทำอะไรเลย อาจจะรวมถึงความคิดว่าคุณควรจะตักเตือนทักท้วงเขา คนเราถ้ายึดติดหรือหมกมุ่นในเรื่องควรหรือไม่ควร น่าจะหรือไม่น่าจะ โดยเฉพาะกับเรื่องที่ผ่านไปแล้ว จะเป็นทุกข์ได้ง่าย เพราะใจจะไม่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น อะไรที่ผ่านไปแล้วสิ่งที่ควรทำเป็นประการแรกคือยอมรับความจริง ถ้าไม่ยอมรับความจริงเพราะคิดว่ามันไม่ควรเป็นอย่างนี้ ฉันควรทำอย่างนั้น ก็จะเอาแต่บ่นตีโพยตีพายหรือเสียใจ โดยไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย กลับเป็นการซ้ำเติมตัวเองเสียอีก เรื่องที่คุณเล่ามานั้นคุณยังไม่ได้เสียอะไรเลย คุณยังทุกข์มากขนาดนี้ หากคุณเจอความสูญเสียซึ่งเป็นธรรมดาของชีวิต คุณจะยิ่งทุกข์มากกว่านี้ ดังนั้นจึงควรฝึกใจปล่อยวางเรื่องแบบนี้ ไม่เช่นนั้นคุณจะหาความสุขได้ยาก คำถาม ลูกมีเพื่อนที่สนิทสองคน เพื่อนคนหนึ่งชอบนินทาคนอื่นอยู่เสมอ แต่ลูกก็เข้าใจเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพื่อนอีกคนเป็นคนดีมากชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ แล้วจู่ๆเพื่อนคนดีก็โกรธลูกซึ่งไม่ทราบว่าเพราะอะไร เขาหาว่าลูกไปว่าร้ายเขา ลูกก็ได้บอกเขาไปแล้วว่าลูกไม่ได้มีความรู้สึกนี้เลย ลูกไม่เคยว่าร้ายเขาเลย แต่เขาเข้าใจผิดลูกจะทำอย่างไรดี คำตอบ หากคุณไม่ได้ทำอย่างที่เขาเข้าใจ อีกทั้งได้อธิบายให้เขาฟังแล้ว ถ้าเขายังคิดเหมือนเดิมก็ต้องทำใจ พึงระลึกว่านี้เป็นธรรมดาโลก คนที่ไม่ถูกนินทา หรือไม่ถูกเข้าใจผิดนั้นไม่มี แม้แต่พระพุทธองค์ซึ่งมีพระจริยาอันบริสุทธิ์ เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่เคยมุ่งร้ายหรือทำร้ายใคร ก็ยังมีคนเข้าใจผิดมากมาย ปุถุชนอย่างเราซึ่งมีผิดมีพลาด จะปลอดพ้นคนนินทาว่าร้ายหรือเข้าใจผิดได้อย่างไร อย่างไรก็ตามอาจเป็นไปได้ว่าคุณยังอธิบายไม่กระจ่าง เขาจึงยังมีความเข้าใจผิดอยู่ แต่ก่อนที่จะอธิบาย คุณควรเปิดใจฟังคำพูดของเขาอย่างมีสติ อย่าเพิ่งโต้แย้ง ไม่ว่าด้วยคำพูดหรือความคิดในใจ รวมทั้งสอบถามความให้กระจ่างว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร ที่เพื่อนบอกว่าคุณว่าร้ายเขานั้นเขาได้ยินมากับหู หรือมีคนอื่นเล่าให้ฟัง เมื่อรู้ชัดจากปากของเขาแล้ว จึงค่อยชี้แจงว่าความจริงเป็นอย่างไร ถ้าคุณชี้แจงได้อย่างละเอียดชัดเจน โอกาสที่เขาจะเข้าใจคุณถูกต้องก็มีมาก แต่ถ้าพยายามชี้แจงแล้วเขาก็ยังเข้าใจคุณผิด ก็ต้องทำใจและปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจของคุณ คำถาม ในชีวิตของหนูตั้งแต่เด็กจนโต เหตุใดจึงมีเพื่อนที่ไม่เป็นมิตรตลอด ทั้งที่ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเลย ไม่ว่าช่วงอายุใดก็จะมีปัญหากับเพื่อน บางทีเพื่อนหนูโกรธหนูทั้งที่หนูไม่ได้ผิดแต่เพื่อนไม่ถาม ไม่เคยฟังคำพูดของหนู และทำให้เพื่อนคนอื่นรุมเกลียดรุมนินทาหนู มีเพื่อนส่วนหนึ่งที่หนูคิดว่าเขาเป็นมิตร แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นมิตรต่อหนู หนูทุกข์ใจมากค่ะ ต้องแก้ไขอย่างไรคะ ตอบ อาตมาเชื่อว่าเพื่อนที่เป็นมิตรกับคุณก็มีไม่น้อย เป็นแต่ว่าคุณไม่สังเกตหรือมองข้ามไป มัวจดจ่อหรือนึกถึงแต่เพื่อนที่ไม่เป็นมิตร คุณจึงคิดว่าคุณมีแต่เพื่อนชนิดนั้น ธรรมดาของคนเราย่อมมีทั้งเพื่อนที่เกื้อกูลและไม่เกื้อกูล เพื่อนที่เข้าใจและไม่เข้าใจ ดังนั้นหากเจอเพื่อนประเภทหลังบ้าง ก็อย่าคิดว่าเป็นเรื่องผิดปกติ อย่างไรก็ตามหากคุณพบว่าเจอแต่เพื่อนที่ไม่เกื้อกูล ลองสำรวจตนเองว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนหรือไม่ เช่นเอาแต่ใจตัว คิดถึงแต่ตนเอง ขี้บ่นหรือพูดจาขวานผ่าซาก หากไม่พบหรือมองไม่เห็น ก็ลองสอบถามเพื่อนหรือผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด อาจได้รับคำแนะนำที่ดีก็ได้ คำถาม เวลามีความทุกข์ก็อยากให้คนเห็นใจ แต่ไม่มีเลยสักคน จะทำอย่างไรดี คำตอบ เวลามีเพื่อนเราก็อยากได้เพื่อนที่รู้ใจ เวลาทำงานก็อยากได้ลูกน้องที่รู้ใจ เวลามีแฟนมีคู่ครองก็อยากได้แฟนหรือคู่ครองที่รู้ใจ เวลามีความทุกข์เราก็อยากให้คนเห็นใจเรา แต่ว่าเราเคยถามตัวเองหรือเปล่าว่าที่เรียกร้องให้ใครมารู้ใจ ให้มาเห็นใจ แล้วตัวเราเองเคยคิดจะรู้ใจตัวเองบ้างไหม เคยคิดจะเห็นใจตัวเองบ้างหรือเปล่า มันยากนะ เราไม่รู้ใจตัวเองแต่เรียกร้อง แสวงหาหรือกะเกณฑ์ให้ใครต่อใครมารู้ใจหรือเห็นใจเรา อะไรยากกว่ากัน ระหว่างคนข้างนอกที่มารู้ใจเรา หรือตัวเราเองที่รู้ใจตัวเอง อะไรจะเป็นไปได้ง่ายกว่ากัน ส่วนใหญ่เวลาที่บอกว่าอยากให้คนอื่นมารู้ใจเรา ก็มักจะหมายความว่าอยากให้เขารู้ความต้องการของเรา รู้ว่าจะปรนเปรอตอบสนองความต้องการของเราอย่างไร อันนั้นก็ดีอยู่ แต่สิ่งที่เราควรทำให้ได้คือกลับมารู้ใจตัวเอง รู้ทันความรู้สึกนึกคิดของตัว เวลาเราโกรธ เคยรู้ใจตัวเองไหมว่ากำลังโกรธ เวลาเราเกลียด รู้ทันความเกลียดในใจเราไหม เวลาเราเบื่อ เราเศร้า เราเคยรู้ทันความเบื่อ ความเศร้า ทั้งๆที่มันเกิดขึ้นอยู่กลางใจเราหรือเปล่า รู้ใจแบบนี้ต่างหากที่สำคัญกว่าการกะเกณฑ์ให้ใครมารู้ใจเรา การสรุปบทเรียนจากอดีต เหมือนคนที่แกะเอาเนื้อทุเรียนออกมาแล้วทิ้งเปลือกทุเรียนทันที ส่วนคนที่ครุ่นคิดถึงแต่เรื่องไม่ดีในอดีต ก็เหมือนกับคนที่กอดเปลือกทุเรียนเอาไว้ ไม่ยอมวางมันลง จึงถูกหนามทุเรียนทิ่มแทงให้เจ็บปวด คงนึกออกว่าคุณทำอย่างแรกหรืออย่างหลัง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์